สวัสดีครับพี่น้อง ปลาที่หามาเมื่อวานเนี่ยลุงใดได้เอ่อปลาปลานาง กับปลากระแยง
ปลากระแยงปลากด
ครับผม ปลากด
กดไข่เต็มท้องอยู่
ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเดี๋ยวสิมาหมกโดยพี่ลุงเวทครับผม
นะ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
พ้อกันอีกแล้วเฮ้าวันนี้
ครับผมสิมาหมก
มก
ตำเครื่องครับผม
เออ
พริกแห้งตะไคร้ครับ
พริกแห้งไข่
ครับผม ครับตำเลยครับ
นี่ก็เครื่องปรุงเฮา
อ่ะ ครับผมเครื่องปรุงเฮากะ
ผักหอมผักชี
มี หอมผักชีลาวผักอีตูแล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง
แมนก็
แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
อ่ะเปิดให้แน่ครับ ปลาร้านี่ปลาร้าย่าย
ก็
กับผงนัว
เกลือ
เกลือแค่นี้แหละพี่น้องวิธีการ
อืม อันนี้
การ ออมการมก โอ้ยมกโมเมนออม
มก
ครับผมแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่ง
ก็คือ
ปลาสมปลาสม
ที่มกผสม
โมเมนสิปิ้งปิ้ง
ปิ้งเออปิ้ง
ปิ้งใส่ไปปัด
ใบ
ใบตอง
ใบตอง
ครับผม อ่ะ ง่ายๆแบบสไตล์บ้านๆเฮ้าพี่น้องปลานี่ ตึกมากเมื่อวานนี่ลุงใด ลุงใดไปตึก ที่ตาหน่อยไทย ลงแหละพี่น้อง อ่ะ
ลุงเวทไปกับว่าหมันคือเพิ่น
โอ้ยปลากระแยงเรื่องปลากระแยงปลานางปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
อืม
มกนี่แซ่บแซ่บ ผมมีกลางอะนะ ส่วนปลาร้าของยายก็นี่ครับเต็มไหเต็มถังอยู่ เต็มถังสี
ปลา ลุงใดเพิ่นไปตึกเหียมาได้ตอนเพิ่นไม่
ครับ ตอนน้ำน้ำน้ำหลากน้ำไหลไหม
ปลาแดก แมน
อืม อ่ะเดี๋ยวมาเมืองกัน มกครับ
ใส่พริกแกงสักหน่อยเพื่อ
ใส่พริกแกงจักหน่อยบ่
เออเพื่อสีสันมัน
อืมสีสันใส่พริกแกงลงไปจักหน่อยพี่น้อง
ก็ พอผมมือนี่ละ
ทอดปมือ
อืม ตำใส่กันครับ
ส่วนแม่เราสิห่อข้าวต้มไปงานบุญมื้ออื่น อืม โอ้ ข้าวโพด ฮ้อนๆเลย ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่แม่
ครับ เออข้าวเหนียว
อืมข้าวโพด
ในเดือนมันฝากมาให้ตัว
วันนี้โอ้ยในเดียนฝากมาเมื่อวานนี่
สามโล
อืมในเดียนฝากมาให้ยาย จะบ้าน
ปลามันตัวใหญ่โพดเขา
ตะหน่อย
ตัดเครื่อง
ตัดเครื่องเลยบ่
เออมันตัวใหญ่
อ๋อมันจะเต็มหม้อ
ขวางหมอ
มันขวางหม้อเอ้า ไข่เต็มท้องนึงพี่น้อง
โอ้
ตัวใหญ่เขาก็ตัดเครื่องพุ่นน่ะไข่
ขวางไข่
โอ้พวกไข่ อืม
เอา
ธรรมดามันแม่นหนาไข่เด้พี่น้อง
ถ้ามันถือไอฝนไข่โดดได้ป่า
เนาะ เดี๋ยว อ่ะ
นะ ไปเคียงเขา
อ่ะปรุงเครื่องเลย คนตอนบ่สุก ถ้าสุกแล้วคนบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันสิเละ สีกใบมะกรูดลงไปครับ
ใบมะกรูด
หมกก็บ่ยากเด้อพี่น้อง
นะ เอา
คั่วปลาเรียบร้อยตัดแยงมันก็เด้อ มันปักปาดปวดคือกันเด้อ
ผักอีตู
ผักอีตูครับ
หลัก ใส่รส
อืม ผักอีตูผักตูใส่กาดมันนั่งหอม
ดอกมันใส่ดอกมันก็ได้
ครับผม
ใส่ไปรส ผู้ใดมักผักมันเป็นสมุนไพร
อืมมันหอมพร้อม
หอม หอมเฮา
ต้นหอมพี่น้อง
หั่น
ผักชีลาว
ชีลาว
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ผัก ถ้ามี ดอกหอมก็ใส่ดอกหอมนะมันจังหวานออกหวานๆแต่ไหนมากมาก
แม่นเออ ขัวขัวใส่ไข่ก็แซ่บ
อืม อ่ะเรามาปรุงเครื่องกันมาดิ
ผงนัว
ผงนัวนิดหน่อยครับ อืม ตอนนวลทอดปลาอยู่ ใส่ผงนัวนิดนึง
เกลือ
เกลือ
เพิ่มความเข้มข้น ไม่ต้องไปใส่หลายหรอกเพราะเฮามี หลายอย่าง
ซอส เค็มแต่ดี อืม
น้ำปลาร้านี่แล้วมันดีหอมน้ำน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า มันหอมน้ำน้ำปลาร้า
อืม
ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง
แม่นเพราะมันหั่นเข้มแล้ว
ครับผม น้ำน้ำ
เดี๋ยวล้าง
น้ำล้างโคกไปเลย
ล้างโคกก่อน
ครับผม บ้านเราต้องล้างโคกล้างเอาพริกแกงลง จวดไปเลยพี่น้อง เติมน้ำอีกวะครับหรือซ้ำนี่
เดี๋ยวคนมันก่อน
โอ้โอ้พอดีแล้ว
โอ้ดีแล้ว
พอได้จำเนี่ยจักหน่อยพี่น้องมีน้ำเนี่ยจักหน่อยมันจังสิได้จำเนี่ยบ้านเฮา
แมน
ถ้ามันแห้งเลยมันก็บ่ได้จำ
อืม
คำเขาจำน้ำเนี่ย อืมจำน้ำนัวมันเขาเจ้าเอิ้น แล้วต่อไปก็สิบ่ได้คนเด้บัดนี้พี่น้องข้าง ข้างไฟไว้โอ้ปลาบ่ทันตาย
คุณแล้วสุกคุณแล้ว ยังสิซิม
ปลาบ่ทันตายปลาดินเมื่อกี้
ปลาดิน
อืม
มันเต้นออกหม้อ
อ่ะชิมดูสักตอน ว่าพอดียัง สดเลย อืม
ตอนใหญ่ๆเนาะ
เออตอนนี้ไงสดเลย อ่ะ
โอ้
<laughs>
บ่กล้าพี่น้อง
อ่ะ
ปากดีๆหลาย
เอ้ย
อืมโอเคพี่น้องประมาณนี้เนาะลูกเวท
อืม
ครับผมกะนัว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 
เออ
อู้ยปลานวลทอดปลาพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้อง
ปลานี่ก็ตึกมาใหม่ๆสดๆแล้วเราก็คั่วไว้คั่วไว้ทอดให้กรอบ
มันปลาแห้งได้ปลา
ปลาสดๆนี่แหละ
ปลาเอียบ
เฮาเอียบแล้วนี่ล่ะบ่ตากแห้งตากแห้งบ่เป็นตากิน
ครับผม ปลาสดๆเดี๋ยวตะหน่อยสิชิมให้มึงปลามันกรอบบ่เป็นปลาน้ำจืดแล้วทอดให้มันกรอบมันนะกัดกรอบเลยอืมอืมกรอบสุดยอดพอดีนัว
เอ้ว่ามันเอี่ยเอียบนัวอยู่
กินได้หมดก้างอืมเห็นไหมอืม
อันหนึ่งมันมีแตะกร้างน้อยเลยบ่อย่างหนึ่ง
กินได้หมดก้างอ่ะใส่น้ำอีกบ่เยอะ
อืมเพิ่มแน่มันหน่อยมันปลา
หน่อย
บ่ท่วมปลา
ครับครับอืม
ย่านมันบ่ท่วมปลา
ปลาสุดยอด
เดี๋ยวหาไฟก่อน
ครับผม
ไฟก็อยู่ใน
ค้างหม้อเลย
บ่ต้องเปิดไฟแห้งก็ได้
อืมเปิดไฟเบาๆใจเฮ็ดหยัง
เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนมบ่
เอ้าดับซ้ำ
จ้า
อืมยายเราสิเฮ็ดขนมห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
อืมห่อข้าวต้มพี่น้องห่อข้าวต้ม
ปลาหมอมีบ่ปะนวล
หมอใหญ่หรือหมอน้อย
นี่หมอนึงเนี่ย
นี่เลยหม้อนี่นะโอเคมาเมืองตอนสุกปิดฝาหม้อไว้พี่น้องเดี๋ยวเขามาเมืองตอนสุกเดี๋ยว
เราต้องมาซิม
ครับผมมาซิมแล้วขาดเหลืออีหยังเฮาก็จังปรุงรสอีกเทีย
แมน
นะเดี๋ยวให้ลุงเวียดเอ่อ
หมกส้มปลา
มกปลาสมบ่เป็นสมปลาครับผมเราไปร่นไฟก่อนวิธีการจิห่อได้มันก็ต้องร่นไฟก่อนยายเล่าสิต้มเข่าบ่ยาย
ปลาส้ม
ผัด
พัดบ่พัด
นี่แหละข้าวผัดข้าวต้มผัดซะก่อน
คั่วข้าว คั่วข้าว
อ๋อแล้วคือใส่น้ำกันซั่น
ให้มันสุกนิดหน่อย
อ๋อให้มันสุกแล้วจึงมาผัดบ่ต้มเข่าก่อนแล้วว่ะ
ต้มแล้วจังสิเอามาผัดใส่
อ๋อใส่กะทิใส่
กะทิ ใส่
ผัดข้าว
น้ำตาล
น้ำตาล
ผัดข้าว
เออเออ
เวลาเขาไปหนึ่งมันจังบ่โดน
อืมจังบ่โดนแล้วต้มก่อนอ่ะให้เราเฮ็ดไปพี่น้องผู้เฒ่าเราก็สิต้มข้าวไปมื้อมื้ออื่นมันมื้ออื่นมีบุญเราก็เฮ็ด
เฮ็ดขนมผัดนะ
เออเออ
ขนมผัด
ขนมผัดนั่นแหละข้าวต้มผัด
เราลาว
แล้วเว้าลาวบ่เป็นพี่น้องแล้วเว้าไทยอย่างเดียวโอเค
ผมกินได้เขา
<laughs> ครับผม
ผมกินข้าวเจ้า
อ่ะเดี๋ยวมามึงฮอเดี๋ยวมามึงเนื้อปลาส้มพี่น้อง ปิ้งนี่หอม เอาบักพริกลูกโดดใส่น้ำในลุงเวียด
เออ
อืม
เตรียมมาอยู่
จ้า
ครับผม
ใช่ล่ะ
เออเอาอันนั้นเออใส่ลูกโดดน้ำ เดี๋ยวให้ยายต้มข้าวก่อนนะเราจะเอาไปย่าง
อืม
เอาเห็ดกับอย่าง
ย่างย่างเตาถ่านพี่น้อง
อืม นี่เครื่องเพิ่นเครื่องที่เพิ่นสิเฮ็ดขนมข้าวต้มผัดเพิ่น
อันนี้ขนม
อืม
อันนี้ อย่าเช็ดขนม
โอ้
เนื้อตาอย่างมาก
เป็นลาบอีก
เนื้ออีก
เนื้อหยังน่ะ
เนื้องัว
เนื้อควายไปเลย
เนื้อโค
เนื้อโคเนื้อโค
ไปเนื้อกระบือเนื้อกระบือ
โอ้หากินยากเด้เนี่ย
อืม
กล้วยวะฮะ
พี่พี่น้อง
โอ้ ครับผม
ปลาตอน
อืมก็สิลาบให้เรากิน
เดี๋ยวอีน้องบีมามันจัดการดอกตัวน่ะ
อ่ะพี่น้องลูกเวท คือปิ้งหลายอ๋อหลายคนเนาะปิ้งเลยปิ้งปิ้งหมดเลย
หลายคน อืมปิ้งเบิด
ปิ้งหมดปิ้งเที่ยวเดียว ถุงนี้จักบาทเหรอ
ถุง อาหารสิบบาท
เตี้ย
เนื้อเนื้อมาจะมาเฮ็ดให้คนนี้
ลูกโดด
เออใส่ลูกโดดน้ำครับมึงวิธีการห่อ
ปากที่มันขึ้นนี่แหละ
อือหือ
ที่มันว่าน
ก็ห่อขึ้นมาเลย
จักบาท อ่ะนี่ห่อก่อน
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
หักซ้ายหักขวาเอา
หักซ้ายหักขวา
เออ
อ๋อ เน็บบ่
บ่เอาไม่เห็น
ไม่หีบหนีบเอาเลยดิ ไม่หีบเจ้าอยู่ไสล่ะ
เด็กอย่างเฮา
ไปย่างเฮาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาไม้หีบให้เราแป๊บนึงพี่น้อง
ไฟโดน
ย่างไฟโดนใหม่ เอาเป็นยัง
บ่ได้
แบบอินดี้อินดี้
อืม
ถูออก
นี่แหละครับผม ขัดเลย เดี๋ยวเขามาเมืองตอนสุกน้ำมันออกเนาะ
งาน น้ำมันออก
ครับผม อ่ะเดี๋ยวจะมาเมืองกันพี่น้องการเฮ็ดกับข้าววิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา
ครับ ครับ
ปูปลาหน้าไม้ก็หาเอาธรรมชาติ อืม
เล็กน้อยยังมาเมืองมันสุก
ครับผมศิลาบเอ่อ ซีน
ศีลถ้วย
เออ บ่แม่นบ่สุภาพเด้อ
อ่า
เนื้องัว
ควายควายเนื้อเนื้อควายพี่น้อง
เออ
หากินยากอยู่ เนาะ
ส่วนหมานเป็นตะเนื้องัว
ส่วนมากสิมีแต่เนื้องัว
แม่นเพิ่นบ่
จะเจ้าบ่ค่อย
โอ้เจ้าต้มใส่น้ำนิดนึงแล้วเจ้าก็มาผัดใส่นี่บ่แม่
อืมใส่กะทิ
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำนิดหน่อย
ผมนึกว่าเราต้มให้มันสุก แล้วก็สิ ให้มันพอเข้าคุจักหน่อยแล้วเราก็สิมาผัดใส่เอ่อกะทิกับน้ำตาลแล้ว ก็จังไปก็จังไปนึ่งบ่
จะไปห่อไปหนึ่ง
จังไปต้มหรือต้มหรือนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อนึ่งครับผม อ่ะ เฮ็ดข้าวต้ม โอ้ยเฮ็ดข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัดใส่บะกะทิ
อืม เออใส่บักกะทิว่าซั่นแล้วว่า อืม
กะทิ ใส่ผักข้าว
ผู้เฒ่าเฮ็ดข้าวต้มจังซี่แซ่บแซ่บ
ใส่น้ำตาล
เฮ็ดต้อนลูกต้อนหลานไปกรุงเทพกรุงไทยนี่เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง
ขาดโรงเรียนนะ
อืม
ได้เงินแล้วบ่
อือหือ เอาหวานส่ำใดเอาหวานพอดีบ่แม่ โอ้ ก็จังไปห่อพี่น้องผัดให้มันเข้า ใส่บักทั่วดินพร้อมเด้นี่ โอ้ควันพี่น้องอาจสิบ่เห็นเดี๋ยวให้เราปรุงก่อนเราผัดข้าวเดียวพี่น้อง อันนี้สิลาบพี่น้อง ลาบเนื้อ เนื้อ
เนื้อควาย
เนื้อ ควายมันก็สิออกแดงๆสันใหญ่ๆเอ้ย เส้นใหญ่ๆอืม มันบ่คือจังเนื้องัว
พี่น้องพิมพ์
หั่นฝัก
อืม
เอาตังค์มาให้แน่นั่นนั่นตังค์อยู่ใต้เตียง
เพิ่นเขาเจ้าซื้อเป็นพูดพี่น้องบ้านเฮาซื้อเป็นพูดพูดพูดละร้อยเออ
เอาล่ะไปให้ยาย
นี่ครับ
เอามาพี่เอามาพี่
ก็ มีเครื่องครบทุกอย่างนี่ล่ะ ก็มีเลือด
มันพูด บ่แม่นพูดใหญ่เด้
เออพูดน้อย
เออพูดในใน
อืมพูดซ้ำราบ
<laughs> เออ
ราบแล้วและแล้วคาบนี่ละ
คำว่าพูด เฮาสิเว้านะอีกพูดหนึ่งมันพูดใหญ่โพดมันบ่แม่นบ่พูดแบบนั้นหรอกเนาะ
เออ อืม อืม ครับผม โอ้หอมพี่น้องหอมหอม
กำกำลังสิสุกละให้น้ำมันบกลงจักอันนั้นก่อน
อืม ครับผมให้น้ำบกจักข้าวก่อน
อืม ให้น้ำบก
นี่ก็ย่างไฟเบาๆพี่น้อง ย่างเตาถ่าน ปลาส้มเฮา เมนูแซ่บแล้วมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา แล้วเราก็มาฟักมุนๆอืม ฟักมุนๆพี่น้อง ตาเราซื้อมาเราอยาก
อีแม่ก็มาเฮ็ดใต้แท้หว่า
อืม เราอยากเราซื้อมา ร้อยหนึ่งพูดหนึ่งว่าซั่นแล้วว่า พูดละร้อย ฟักมุนๆผู้เฒ่ามันยังบ่คาแขวพี่น้อง ผู้เฒ่าแขวบ่ดี เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการลาบเนาะพี่น้องเนาะ การลาบก็ลาบธรรมดานี่ล่ะ
แม่เชฟไปอยากไป
โอ้พี่น้องพอดีเลย
มาพี่น้อง เปิดหม้ออุ้ยพอดีพอดีน้ำพอได้จำพี่น้องอีหลี
เดี๋ยว
ซิมมึง
ลูกเวทซิมมันก่อน
ซิมมึงซิมมึง นัวบ่
พอดีจำน้ำ
พอดีจำน้ำครับ โอเค หมกปลาเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้ครับผม
เรียบร้อย นั่นเห็นบ่ถ้ามันปิดแก๊สแล้วมันก็สิพอดี
อืม ครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยว เหลือปลาส้ม
อืม
เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม
เรียบผสม
ส่วนเครื่องกับ ลาบกะ เรียบร้อย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
หมาหน่อยตัวนี้ <laughs> หมาหน่อยตัวนี้ คือมากวนแต่ว่าหมาหน่อยนี่ อืม
หมก
ประมาณนี้พี่น้อง
ปิ้งหมกปลาส้ม
อืมปิ้งหมกปลาส้มอืม
เอาฝาหม้อปิดไว้ให้มันหอม
ครับผม
เพิ่งหอมลังจักหน่อย
เสียเพียไว้ก่อนอืม
ฉี่แล้ว
แช่ขี้เพี้ยไว้ดี
เสีย
อืม
แช่ไว้แล้ว
ขี้เพียไว้ ขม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 
เกี่ยวห้อยหนา
เกียเกียรุ่ยเนี่ย
เดี๋ยวหั่นอันนี้ก่อน
อือหือ
อัน ตัวเราใส่เลย
ลาบควายลาบควาย
ใบมะกรูด
ลาบควาย อืม หอมหอมหอมขี้เพีย ส่วนใหญ่หลังจากที่เราผัดแล้วอืม แล้วก็สิมา ปอกกล้วย
เป็ดซื้อผักออกมามันเอิ้นน้ามันนำเนี่ยล่ะ
ใส่กล้วยพร้อม ข้าวต้มผัดใส่กล้วย
ใส่กล้วย
อืม ต้มผัดใส่กล้วยพี่น้องไปเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันพี่น้อง กินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับผม เดี๋ยวให้ยายเราเฮ็ดนี่ล่ะมายายสิห่อ นี่พี่น้อง ห่อข้าวต้มผัดแล้วก็ใส่กล้วย แล้วก็ข้าวที่เราไปผัดใส่กะทิใส่น้ำตาล ครับ อืม แล้วก็ตัดใบตองไปแล้ว อ๋อประมาณนี้พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นหรอกว่าพับ จับกีบจับกีบโอ้สวยงาม โอ้โห สวยงามมาก โอ้ สวยงาม ใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ นี่ล่ะ ถ้ากรุงเทพเขาเจ้าขึ้นมาเขาเจ้าก็ให้ผู้เฒ่าห่อข้าวต้มเอ้ยห่อข้าวต้มขนมให้จังซี่ล่ะพี่น้องนี่โอ้สวยงามครับเดี๋ยวเราก็สิไปนึ่งแม่นบ่แม่ ฮะแม่ แม่ไปนึ่งบ่เอาไปนึ่งบ่
นะ
เอาไปนึ่งเหรอ
ฮะ
เอาไปนึ่งเหรอ เสร็จแล้วเอาไปนึ่งเหรอ
เอาไปยัง
เอาไปนึ่งบ่
เอาไปหนึ่ง
อ๋อเอาไปนึ่งครับ
ไปหนึ่งอีก
อ๋อไปนึ่งอีกเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันสุก เนาะก็ประมาณนี้พี่น้อง ข้าวต้มพัดข้าวต้มพัดอืมครับผม
นี่ ก็เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว โอเคพี่น้อง จะไปกินข้าวกัน คลิปนี้ก็สิโดนเนี่ยจักหน่อย การเฮ็ดกับข้าวข้าวต้ม เอาบุญมื้ออื่น
ไปตักบาตร
อืมไปตักบาตรไป ทำบุญ ไปใส่ล่ะคนนั่น
ไปซื้ออิหยังบุ
โอ้ย
ในบ้าน กลับอีกเที่ยนึงกับพ่อดอก
ครับผมกลับอีกเทื่อนึงกับพ่อแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยว
เสมอกันนี่
ไปกินข้าวน้ำกันมาเนี่ย โอ้ยรอลาบก่อนเดี๋ยวรอปะนวลลาบแป๊บนึง
ด้านลาด
ให้มันจบเลยวิธีการเฮ็ดอาหาร เหยียบยี่สิบนาทีจึงไปกินข้าวน้ำกันครับผม
มาพี่น้องมาเมืองบัดนี้
อือหือหอมหอมหอม
เปิดพิสดาร
หอมหอมปิ้งผสม
ปิ้งปลาสม
อือหือ
เดี๋ยว
ยกใส่หรือเปล่าครับ ปาด โอ้โหบักลูกโดดไหม กัดบักพริกใส่น้ำพี่น้องมาเนี่ย
หมดไหม
กับข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวอ่ะเนี่ย สุดยอดหอม แต่ว่าปลานี่ผมบ่ค่อยมักตัวใดมันก้างหลาย เขาเอิ้นปลาอิหยังเกาะ
ปลาอีหยังตะเพียนบ่คือปลาอีหยังผลว่าปลาสมส่วนมากเขา
ปลาสมมันสิเป็นปลาอีหยัง
ปลาตะเพียนปลานี่
ปลาตะเพียนปลานี่
ปลาตะเพียนปลานั่นแหละพี่น้อง
อืม
ปลาสมปลาหนึ่ง
โอเคพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับผม
อืมหอม
หอมอืมข้ามเข่าตุ้ยเนาะ
แซ่บ อืม จะกินบ่ยากพี่ลูกโดด
ครับผมอ่ะสิลาบอ่ะ คลิปยาวๆเลย ผมว่าสิลาบอันนี้ให้ตา ราบ
เลือดเลย
จิ้นกวย
พิษแต่มันได้หน่อยเลือด
อืม
เราจะมักใส่เลือดบ่หลายเลย
อ่าพ่อพ่อลุงเวทกับพ่อให้เราเรียกลุงเวท
<laughs>
แห้งเลยแล้วติ
มันก็สิออกสี
มันออกสีเข้มๆเพราะมันเป็นเนื้อข้วย
แลแลแลอืมเข้มๆเพราะว่า อืม มันบ่คือยังง่วงไงพี่น้อง
นี่หน่อยจ้ะ
อื้อหือ
ใส่เกียร์แล้วมันบ่เนี่ย
ใส่แล้ว
นี่
ยุบหนึง
ก็เจ้าว่าแซ่บ
อิหยัง ส้มไข่ปลา
สมไข่ปลา
โอ้ ก็มีหลายเมนูแท้มื้อนี้
มื้อนี้หลายคัก
มื้อนี้หลายเมนูครับ
ส้มไข่ปลาแต่หน่อยก็มักอ่ะใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ผงนัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยน้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว
น้ำปลาจักหน่อยใส่เกลือแล้ว
มันมีของดี
กดหน่อยดีมันสิจุให้มึง
อืม จุอย่างเดียวเพิ่นนี่
ขาจุ
มักขาจุ
ขาจุ
ขาจุ
นี่แหละครับอยู่ร้อยเอ็ดมีผู้เดียวนี่แหละ
อืม
แซ่บที่สุดเนาะ
อืดแขนอันปั่นมานี่พี่น้อง
แต่มันจะไข่เนื้อดีอะ
อืมอืมอืม
คนมัน
อือหือ
แล้วโดนก็บ่ได้กินได้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมฮะมันเขาเจ้าบ่ค่อยนั่นเนาะบ่ค่อยขา
เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ด
เนื้อควายเนี่ยเขาเจ้า อนุรักษ์ไว้ <laughs> ครับผมก็เขาเจ้าแบ่งพูดมาพูดละร้อย
อนุรักษ์ แม่น
ก็พูดพ่อ
ก็ใครอยู่เขาเจ้าเฮ็ดพูดละร้อยห่างเพียงสองร้อยกว่าพุ่น
แล้วครับ อืม อืม ครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับให้ป้านวลซิมมึงก่อน ปักมุนๆเนี่ยเนี่ย
ฟักเอาพ่อใหญ่เลาบ่มีแขว
อืม
แขวมีอยู่หยำบ่ได้
ปลา ผู้เฒ่าเรามากิน อาซิมมึง เพียงใดแข็งๆครับผม
เป็นแค่น
โอเคบ่
อืมโอเคพี่น้อง
โอเคครับผม
ไป
ขอบคุณครับที่ติดตาม
เอาเบ็ดซิมมึงติล่ะ
พอ
พอปะ ไปบ้านพ่อแล้วแซ่บแล้วแซ่บ
แซ่บๆน้ำกันครับผม
โอ้แซ่บพี่น้อง
อือหือ
อืมหอมกว่า
ครับ
อืมหอมกว่า
สุดยอด
ไป
มากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำเต่าน้ำเต่า
เดี๋ยว เข้า
ที่เขามาละ
อืม
เขากินดี
โอ้บักเขีย
เสียงดังกว่าชาวบ้าน
อืมน้องครับ อืมต่อ
อ่ะแม่ไก่
อืมต่อ
มาไก่
ว่าไง
มา
นำเลยนำเลย
เขามาเด็กน้อย
นั่นไข่มัน
ใคร อันนี้ใครคน
นี่เหรอเนาะ
เอา
เจ้าตามาถึง ของห่าง
ของห่าง
เอาอีดีอันหนึ่งเขาเอียงคือเพียงเขารอแค่แล เขาเย็นบ่เปื่อย
คิดไว้เหรอ
อืม
ตายอยู่
อืม
ไข่ ยาย
ไข่ปลาไข่ปลานาง
ไข่ปลานางมาท่านเพิ่นว่า
ซอยจุซอยจุ
ไข่ปลานาง
ก็จุครับ
ใช่กันนะ
เอาสอนทางคุณไหมเอาเด็ด
กินแล้วข้าวโพด ไป
ได้ละเขา
นั่งคุณมากเลย จานนี้
ไข่ปลานางมาท่าน
เอาไอ้หน่อยจาน
สะเดาก็มีด้วยล่ะ
ผมไม่ได้ลวก
อืม อืม
กัดเซ่เอาหน่อย
พริกหวาน
พริกบ่เผ็ด โอ้คนนั้น
บอก ซอยจุทั้งหลายพี่น้อง
อืม
เลขาไป ลักกินน้ำใสใจกินด้วยว่ะ
ข้าวเหนียว
เอาไปแล้วอย่างนี้
โอ้หลายอย่าง จักสิเอาหยังเนี่ย
กินหยัง
เออเดี๋ยวมึงก่อน จักสิลงหยังเลยคำแรกเอาผู้ใดไทยถือว่าลุงเวทสิ
ลงแก้ว
ลงหยังก่อน
ไข่ปลา
เออเรื่องดีเราถือว่า
ใช่เลย
เราถือ
ร่างกายกินเขาเลย
อยากแกงเห็ดบ้า กินบ้าแกงเห็ด
กินกับไก่
กินกับคุณแล้ว
เขากล้องนะ
นั่นแหละแม่มมัก
ลาบลาบเหนียวนี่แซ่บอีหลีว่ะ
น้ำฟักมันเลยเหนียว
อืม
เฮ็ดเรือสร้างสร้างกับบ่มากิน สร้างกับสร้างน้องหรอก ค่าแรงเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เอา เพิ่นเอาเมาหนึงว่าซั่น มื้อละเมา เพิ่นเฮ็ดบ่เต็มที่นะเพิ่นเฮ็ดเครื่องมือเพิ่นก็ไปตึกแหคือเก่า
ผสม
ก็เจ้าขายอย่าง
อีพอ
ปัจจุบันขายหมู
ก็เจ้าสารกลางละ
กัน
ปานตองของมัน
โอ้ยพี่น้องมึงคน ปลา
อืม
พริก มันบ่เผ็ดเด้
มันฟักบ่แหละ
เขาใส่กันแล้วก็แล้ว
แต่ว่ามันเหนียวดีบ่ค่อยหรอกครับ
สิ้นกล้วยมันจังซี่ล่ะมันเหนียว
คล้ายๆสไตล์ลาบเนื้อนะ
หยัง
แต่หูออกไปแล้วสองอ่ะ
เพราะงั้นเราบ่ฮู้แล้ว
ผู้ใดผู้ออกมา
เจ้าเอาเขามาเราก็เลยเห็น
มาพันหนึ่งมาพันหนึ่งแล้วมาหาร้อยร้อย เอาไว้กิน
โอ้ยถึงว่าถึงหมกปลาบ่หลอด
เอาเอา
สุดยอดพี่น้องกินของกันแซ่บๆครับผม
เอา
สวัสดีครับ
ครับผมแซ่บๆเหมือนกัน
ครับน้ำกันเดี๋ยว
ไปก้อนมือ
โอกาสหน้า
ครับอืม
พยายามแล้ว
หลายอย่างหลายแนว จักสิกินหยัง
จะสิกินหยัง
เขาสิกินหยังไง
ครับผม
มื้อนี้ มาอยู่เสไปล่ะกินกับตาหน่อยก็กินแค่สองคนหนึ่งกับเขาก็แค่สองอย่าง
เธอใคร
ครับ
มื้อนี้มาลงมาพี่มันก็เลย
มาม่า
หลาย
ครับผม กินหลายคนพี่น้องแซ่บๆครับผมกับบรรยากาศยามเช้า
อืมกินหลายคนแซ่บ ติดตามตอนต่อไปเด้อ
ครับผม
ครับ